หากคุณกำลังมองหารถ PPV หรือรถครอบครัว
ใครที่กำลังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอารถรุ่นไหน
ต้องชมคลิปนี้เลยครับ เพราะคลิปนี้จะคลายทุกปัญหาคลายความสงสัยให้กับท่านเอง
เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
ตัวนี้ต้องบอกกันเลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ล้อขนาด ยี่สิบ นะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในเบาะถือว่าสปอร์ตใหม่มากนะ ตัวนี้สีดำตัดแดงพวงมาลัย multifunction มีอ่า cruise control มาให้ด้วยนะ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วเลขไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับ สี่ นะ ตัวนี้ ที่สำคัญประตูหลังเราสามารถใช้ระบบคลิกเปิดได้แบบอัตโนมัติ อันนี้ก็ระบบเปิดอัตโนมัติเพียงแค่ใช้เท้าคลิกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปิดกันบ้างดีกว่านะอ่ะเมื่อกี้เปิดแล้วมาปิดกันบ้าง ภายในกว้างขวางนะสำหรับรถ พี พี อี เอ่อ PPV คันนี้รถครอบครัวนะ ใครที่สนใจมาได้เลยกับ Toyota Fortuner มาเราทดลองขับกันได้เลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ warranty ตัวรถเหลืออีก สาม ปีนะ เลขไมล์น้อยมาก หนึ่งหมื่น เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ดอกเบี้ยเอาไปเลย สองจุดห้าศูนย์ น้อยมากนะ ตลอดอายุสัญญาเลยครับ
ถ้าพูดถึงความหรูและอเนกประสงค์นั้นก็ต้อง Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยครับท่านผู้ชม คันนี้นะครับมีไฟ Daytime Running Light ด้านหน้าดุดัน มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แถมมีที่ฉีดไฟหน้าให้ด้วยนะพอกดปุ๊บฉีดปั๊บ นี่เป็นไง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ช่วงล่างนิ่ม ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นบล็อกเครื่องอลูมิเนียม ไม่กักเก็บความร้อนเดินทางไกลๆได้ยาว แถมระบบ Entertainment รอบคันมีจอกลางให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และความปลอดภัยครบครัน ก็ต้องคันนี้เลยแหละครับ Pajero แถมอีกอย่างหนึ่งช่วงล่างคันนี้นิ่มมากๆ พอขึ้นมาขับคุณจะรู้สึกว่าเหมือนขับยานอวกาศ ระบบ Entertainment บอกเลยสุดยอดกระจกตัดแสงออโต้ ตัวนี้ที่เก็บแว่นให้แว่นใหญ่ขนาดไหนก็เก็บได้ เวลาคุณพ่อคุณแม่เดินทางด้านหลังระบบมัลติมีเดียก็มีให้คุณได้สัมผัส ให้คุณรองรับ คุณจะได้ไม่ต้องเบื่อตลอดการเดินทาง ต้อง Pajero ตัวนี้เลย และเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันว่าน่าสนใจขนาดไหน ในส่วนของด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์อันใหญ่ดูดุดันทรงพลัง พร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี้สติกเกอร์ตัวเบ้อเร่อและมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง หก จุด กล้องมองหลังก็พร้อมยังไงคุณอุ่นใจแน่นอนก็ต้อง Pajero เลยครับ ไปได้ทั้งครอบครัว เมื่อตัวรถน่าสนใจแล้วข้อเสนอและเงื่อนไขน่าสนใจกว่า เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับดอกเบี้ยนาน หนึ่ง ปี หรือ ส องจุดห้าศูนย์ ตลอดสัญญา และที่สำคัญเลยอุ่นใจกับระบบ warranty ศูนย์ที่มีให้สูงสุด สอง ปีเข้าศูนย์ Mitsubishi ได้ทั่วประเทศไทย ราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้มาจากคลิปนี้มีส่วนลดให้อีก ต้องที่กอริลลาคาร์เท่านั้นกับ ปาเจโร่ สองจุดสี่ จี ที Premium
หรือจะคันนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆ ยุคใหม่เลยนะคะ เป็น Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะคะ เป็นสีพิเศษนะ เป็นตัว Dionic นะคะ ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าสาวๆ ตัวเล็กๆ อย่างเรานะคะ ขับได้สะดวกสบาย และเดี๋ยวพลอยนะคะ จะพาไปชมภายในกันว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ ไปเลยค่ะ ภายในนะพลอยบอกเลยว่าพวงมาลัยนะคะ เบามากๆ ขับสะดวกสบาย นี่เดี๋ยวพลอยนั่งให้ดูนะคะ สายลุยต้องห้ามพลาดนะคันนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอเป็น touch screen มาให้นะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ แอร์เป็นแบบออโต้ แล้วก็เกียร์ออโต้นะ ตัวนี้นะคะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะ แล้วก็นี่มีที่เก็บแว่นมาให้นะคะ อ่ะส่วนเบาะนะคะนี่ก็ทำมาเหมาะนะคะ กับสรีระของพวกเราเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมข้างหลังกันไป สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะนี่อ่ะ นั่งสะดวกสบายมีที่พักแขนมาให้นะคะ แล้วก็มีหน้าจอมาให้ตรงนี้ มีลำโพงด้านบนนะคะ ปรับระดับแอร์ได้แบบนี้เลย ถือว่าคันนี้ครบแล้วนะคะสำหรับ Isuzu Mu X คันนี้ ราคาดีมากไปเดี๋ยวพลอยพาไปชมราคากันนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาคันไหนตัว Mu X คันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเพราะว่าคันนี้นะคะ ที่ร้านเราราคาดีมากๆนะคะ ปกติที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาวันนี้ผ่านคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมดอกเบี้ยให้ถูกๆไปเลยนะคะ สองจุดห้าศูนย์ ตลอดสัญญา ยังไม่พอนะคะพลอยแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วย สอง ปีไปเลยนะคะ ใครที่ตัดสินใจไม่ได้บอกเลยคันนี้นะคะ สาวๆนะ หรือว่าหนุ่มๆนะคะ ที่อยากได้ต้อง Mu X คันนี้เลยนะคะ
พบกับรถ PPV อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่มีให้คุณเลือกหลากหลายรูปแบบได้แล้ววันนี้ที่กอริลลาคาร์นวนคร พร้อมกับเงื่อนไขพิเศษต่างๆ อีกมากมาย ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook กอริลลาคาร์นวนคร ช่องทาง TikTok YouTube และ ไลน์ Official คุณสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะมีทีมงานคอยตอบรับอยู่ตลอด ใครสนใจทักมาได้เลยครับที่กอริลลาคาร์นวนครเท่านั้น